เล่นไปเรื่อย
วันนี้อยู่กับการแข่งขันแมตช์เดือดหยุดโลก Car X Drift Racing 2 ห้องที่ผมเล่นนี้เป็นห้องออนไลน์นะ ส่วนคนที่เจอนี่ก็เจอในห้องเหมือนกัน มันอยู่ในห้องแบบห้องเดียวกันอะ แล้วก็ทุกคนก็ขับขึ้นเขาไปพร้อมกัน โดยการ drift กันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เท่ดี มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีคือ มันได้ฝึก ข้อเสียคือควันมันเยอะ แล้วก็คนที่เป็นคนนำอ่ะ ต้องแบบขับเก่งขับดีอ่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเกิดว่าคนนำอ่ะเป็นรถที่เบาอ่ะ คนตามที่เป็นรถแรงกว่ามันจะเล่นยากไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนนำอ่ะ รถที่มันช้ากว่ามันจะตามไม่ทันไง เนี่ยเจอรถที่มันแบบสูสีกัน เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ช็อตที่2กัน ลงเขา ช็อตนี้รถ3คัน เหมือนเดิมตอนขึ้นมา3คันเดิมเลย แต่ว่ารถคันแรกที่เป็น รถคันใหญ่ๆอ่ะ เขาเปลี่ยนรถเป็นรถ สีขาวที่อยู่คันข้างหน้าสุด แต่ลงเขาแน่หนุกนะ ลงเขาหนุกกว่าขึ้นเขาอีก คือลงเขามันแบบ มันเป็นระยะทางที่แบบมัน drift ง่ายอ่ะ คิดว่ามัน drift ง่ายนะ อีกอย่างหนึ่งลืมบอกสำหรับห้องออนไลน์แบบนี้ มันจะไม่มีเส้นที่พื้นเขียวๆนะ เส้นที่เวลาเราเล่นห้องส่วนตัวแล้วมันจะมีบอกอะว่าเราต้อง drift แนวไหนอยู่ตรงไหนเงี้ย พอมาเป็นห้องแบบห้องรวมอย่างเงี้ย มันจะไม่มีเส้นบอก เราต้องจำทางให้ได้ จำทางแบบดีๆอะ แล้วก็จำองศา drift จำอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่ามันยังมีเส้นกรอบสำหรับเก็บแต้มอยู่นะ เอาไว้ให้เรารู้ว่าเราจะต้อง drift ตรงนั้นอะ ตอนนี้ก็ลงมาถึงตีนเขาเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปไปดูรถ Evo กันบ้าง Evo สีแดง อันนี้เป็นด่านออนไลน์เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นด่านวงกลม เดี๋ยวเล่นบุคคลที่1ให้ดู สุดยอด เหมือนจริงมากอ่ะ นี่เจอ
No.
นี่เป็นไงสุดยอด เดี๋ยวไป drift กับเขา
Okay.
drift ยากมากเลยนะแบบนี้ มันเป็นมุมมองบุคคลที่1ไง แล้วมันต้องกะระยะ
เบาได้เบาพี่โอ้โห
ด่านนี้เป็นด่านที่ง่ายมากๆเลยนะ ลองมา drift เล่นเก็บแต้ม แต้มขึ้นเร็วมากอ่ะ ได้เงินเร็วมาก เราก็กำลังฝึกเหมือนกัน <laughs> เล่นยากมาก ตอนนี้กำลังฝึกบุคคลที่1อยู่ แล้วก็ปรับเกียร์เอง อยากลองเล่นแบบปรับเกียร์เองดู เอาแค่นี้ก่อน ในคลิปหน้าค่อยลงใหม่ โอ้ รอครับผม ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ไม่ไหวแล้ว